เรามาสัมภาษณ์พี่รุ่งเรืองนะคะ ที่จะไปทำงานไต้หวันแล้วนะคะ ก็แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายรุ่งเรืองชัยหลอดอาสาครับ มาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
นะคะไปทำงานโรงงานอะไรคะ
โรงงานกระดาษแปรรูปครับ
ใช่แล้วก็ติดต่อการสมัครงานยังไงกับพี่แอมมี่ลองแนะนำเพื่อนๆหนู
เริ่มต้นเห็นพี่เอมี่จาก TikTok นะครับ แล้วก็มาติดตามใน Facebook แล้วก็พี่มี่ก็มีการแนะนำมา add ไลน์นะครับ
ใช่นะคะ เป็นการสมัครแบบไหนคะตอนแรกเรา
สมัคร
แบบส่งเอกสารมาใช่เพราะช่วงนั้นโควิดเนาะ
ส่งเอกสารครับส่งเอกสารครับ ครับ
พอติดงานแล้วก็ให้มาตรวจโรคเลยนะคะรุ่งเรืองชัยใช้ระยะเวลาในการสมัครงานไหม
ครับ 2 เดือนกว่าๆครับ
เนาะจะได้บินเนาะ
ครับ
พอดีไม่นานเกินไปไม่เร็วเกินไปนะคะ
ไม่นานครับไม่นาน
ก็เดี๋ยวฝากแนะนำคนที่สนใจหน่อย
ครับ ฝากพี่น้องบ้านเรานะครับ คนไหนที่สนใจ ผมว่ามันดีกว่าอยู่เมืองไทยนะครับ และพี่เอมมี่ดูแลดีด้วยครับ
นี่ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ